วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคาวาซากิที่หลายคนรอคอยนั่นคือ Kawasaki GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ทันสมัยกว่าเดิม พร้อมความคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์เอาไว้เหมือนเดิมแต่เสริมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักความเร็วและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Kawasaki GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่หล่อเหลาและโดดเด่นตามแบบฉบับของตระกูล จี ที โอ ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน กระจกข้างดีไซน์ใหม่ช่วยลดแรงลมขณะขับขี่ บังโคลนหน้าและตัวถังทำจากวัสดุที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความคล่องตัวในขณะขับขี่บอดี้มีเส้นสายที่เน้นความเรียบง่ายแต่แฝงความดุดัน สีที่มีให้เลือกในปี สองพันยี่สิบหก ได้แก่สีดำด้าน แดงเมทัลลิก และเขียวคาวาซากิซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ด้านท้ายของ GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่น้อยหน้าดีไซน์ไฟท้ายเลดแนวใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตพร้อมความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน ที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนั่งสบายมากขึ้น รองรับการขับขี่ระยะทางไกลได้เป็นอย่างดี ส่วนท่อไอเสียก็ปรับโฉมให้มีเสียงที่นุ่มนวลแต่ยังคงความแรงในแบบฉบับของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในด้านสมรรถนะ Kawasaki GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงม้าสูงสุดประมาณ สิบสอง แรงม้าที่รอบประมาณ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด นิวตันเมตรที่รอบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีระบบเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดที่ตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและแม่นยำ เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี ขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามต้องการ ซึ่งทำให้การขับขี่ในเส้นทางขรุขระหรือต่างจังหวัดมั่นใจมากยิ่งขึ้น ล้อเป็นแบบแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าและหลังใช้ยางเรเดียลที่ให้การเกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัยคาวาซากิจัดเต็มให้กับ GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ด้วยระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ที่ตอบสนองทันทีเมื่อเบรกกระทันหัน และเบรกหลังแบบดรัมที่ให้ความมั่นใจในทุกจังหวะการหยุด มอเตอร์ไซค์ยังติดตั้งระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคันช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน และทำให้ผู้อื่นมองเห็นได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจของ GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางเกียร์ที่ใช้และยังมีไฟเตือนสถานะต่างๆที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายแถมยังเชื่อมต่อกับมือถือผ่านบลูทูธได้อีกด้วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ในส่วนของราคา Kawasaki GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่ประเทศไทยด้วยราคาประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสีและรุ่นพิเศษที่อาจมีการตกแต่งพิเศษเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือคนที่อยากสะสมมอเตอร์ไซค์แนวเรโทรที่ใช้งานได้จริง สุดท้ายนี้ Kawasaki GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการนำอดีตกลับมาสู่ปัจจุบันได้อย่างลงตัว ผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกและเทคโนโลยีทันสมัย ทำให้รุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่คือสไตล์และไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถที่เท่ทนและทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ รุ่นนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด